สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยคุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนจกลายสายน้ำผ้าซิ่นตีนจกลายสายน้ำผืนนี้สีน้ำเงินค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเฉดสีน้ำเงินอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะนำไปตัดนะคะนำไปตัดนะคะเพื่อนำไปตัดใส่นะคะกับเสื้อสีน้ำเงินที่เรามีอยู่หรือว่านะคะจะนำไปใส่นะคะกับเสื้อสีขาวคุณลูกค้าขาเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละคุณลูกค้าคะเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆตัดเย็บออกมาได้สวยมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจะนำไปตัดเองจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะทรงแคบแบบนี้คุณลูกค้าขาหรือว่าจะตัดเป็นกระโปรงทรง เอ นะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นกระโปรงทรง เอ กระโปรงหางปลานะคะคุณลูกค้าขากระโปรงหางปลาเนาะกระโปรงทรง เอ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าไม่มีที่ตัดอยากให้นุ่มตัดให้ใช่ไหมให้นุ่มตัดได้ค่ะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสั่งตัดเข้ามาในตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะเดี๋ยวนุ่มตัดให้ได้เลยคุณลูกค้าขาอยากให้นุ่มตัดให้เป็นผ้าถุงถ้าเป็นกระโปรงผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอผ้าถุงสำเร็จติดซิปข้างคุณพี่สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีงามมากๆเนื้อผ้าดีงามมากๆคุณลูกค้าขานุ่มผิวพรีเมียมค่ะนุ่มผิวพรีเมียมค่ะไม่ใช่ผ้าแข็งๆนะไม่ใช่ผ้าแข็งๆนะคะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายสายน้ำแล้วเพิ่มเติมนะคะเป็นผ้าซิ่นตีนจกนะแล้วก็มีลายมัดหมี่เพิ่มเติมเข้ามาอีกคุณลูกค้าขาผืนนี้หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะผืนนี้หกร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าขาสนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่บนนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะไปนุ่งเหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้ก็ได้นะคะเย็บตรงได้เลยเย็บเป็นถุงก็ได้นะคะ เย็บตรงหรือว่าที่เขาเรียกว่าเย็บเหมือนผ้าถุงเนาะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำมา mix and match ใส่กับสายรัดซิ่นนะคะคุณลูกค้าขาแค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาแค่นี้เราก็สามารถนะคะสวมใส่นะคะไปช่วยช่วยงานร่วมงานเนาะคุณลูกค้าขางานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่แค่นี้เราก็ใส่ได้แล้วคุณลูกค้าขานุ่มจับนะคะวันนี้นุ่มนุ่งซิ่นนะคะโดยใช้สายรัดซิ่นง่ายๆนะคะด้วยผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะผ้าไทยนะคะผ้าซิ่นตีนจกมัดหมี่ลายสายน้ำเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะถ้าเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาชอบไหมคะถ้าชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดนะคะคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดผ้าถุงติดต่อสั่งตัดกระโปรงคุณลูกค้าขา ศูนย์ แป เก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลย ติดต่อสั่งซื้อสินค้า ติดต่อสั่งตัดผ้าถุง ติดต่อสั่งตัดเสื้อคุณลูกค้าขาเสื้อรุ่นนี้ค่ะ ใส่กับผ้าถุง ใส่กับกระโปรง ใส่กับกางเกงตัวไหนรุ่นไหนก็สวยคุณลูกค้าขากับเสื้อทรงคอจีนตั้ง กระดุมห่วงแบบนี้ของร้านแม่มะลิผ้าไทยติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะเลือกใช้ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทจ้า